สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้าเพื่อนๆจ้าสิพาเพื่อนๆมาเบิ่งต้นหมากทุเรียนนะจ้ะเนาะต้นบักทุเรียนยายน้องที่อยู่หน้าบ้านนะจ้ะพอดีนะจ้ะลูกชายขึ้นมาเยี่ยมนะคะเขามาเยี่ยมอ่าลูกชายอยู่ทางพุ่นละทางเมืองพะเยาพุ่นละจ้ามามาเยี่ยมแม่ก็เลยว่าแม่แม่แม่เดี๋ยวผมสิเบิ่งไอ้ต้นทุเรียนให้เด้อเฮาต้องแต่งต้องตัดเด้แม่มันจั่งสิได้กินว่าซั่นว่าว้ายแม่บ่ฮู้จักหยังแล้วลูกเอ้ยไปๆๆไปเฮ็ดให้แม่แหน่ว่าซั่น <laughs> เขาก็เลยพากันมาเบิ่งนะคะ ซึ่งเขาก็ตัวแทนทางปุ๋ยเขาพุ่นล่ะจ้าเพื่อนๆจ๋าเขาก็เลยว่าอยากทดลองให้แม่เฮ็ดเบิ่งดูเฮ็ดให้แม่เบิ่งว่าถ้าแม่แม่แม่อันอันแม่ลองเบิ่งแหน่เด้อเนี่ยๆๆแม่ของแม่มันพอใส่ปุ๋ยอยู่เด้อเนี่ยโอ๊ยจักแหล้วแม่บ่เคยใส่จักเที่ยตั้งแต่ตัดแม่ก็บ่กล้าตัดย้านมันย้านมันตุ๋ยแม่ลูกจ้าจ้าอ่าก็ฟังไปนำกันเนาะจ้ะเนาะเบิ่งไปนำกันจ้ะเพื่อนๆจ๋า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้ายไม่ลื่น
อืม
อย่างนี้เราไม่เอาออกเลยเหรอเอาออกไหม
ไหน
เนี่ย
เอากิ่งจั่งใดมันเป็นตาเอาออก
เนี่ยอันนี้ มันออกมาเป็นกิ่งพร้อมที่มันจะหยด
แม่บ่ฮู้จักหยังแล้วแม่ก็ฟันดับลือล้นแล้ว
ออกมา ใช่มันก็จะออกตามมันก็ตรงนี้ก็ได้
คือว่าคือง่ายๆก็คือให้แดดมันต้องให้หาต้นมัน
หาต้นมันให้มันถึกต้น
ใช่
โอ้
มันจะได้บ่เป็นโรคพร้อม
อ๋อ
โอ้ให้แดดถูกต้น
มันก็ไม่ได้แบบ
เออเหมือนคือต้นอันนั้นนะสั้นเหมือนอะโวคาโดแต่อะโวคาโดเราไม่ต้องตัดแต่งมัน
มันถูกแล้วติ
มันพอดีเออมันถึกแดด
มันถูกแดดอยู่
มันก็เลือกไปเลยใช่
อยู่ เออ
เลือกจริง
ใช่เลือกกิ่งเลยเพราะว่าเพราะว่ามันจะ
อ๋อ เอาออกให้ต้นมันถูกแดดพะนะลุงบินของเจ้าหลายๆต้น
ให้มันแผ่ออกมา มันก็จะแย่งอาหารกัน
บ่ได้อัน
ตัดให้เกลี้ยง
เอาอัน ของลุงบินนอนมันด้ามยาวเนาะ
เออ
ใช่ปกติถ้า
บ่ได้เอาอีโตด้ามยาวๆมา
ปกติถ้าต้นใหญ่เขาก็จะมีตัวลิฟต์เขาเรียกว่าลิฟต์แขนงก็คือคือพวกที่มันออกมาอย่างเงี้ยเราต้องลิฟต์ให้หมดเลยเพราะว่ามันจะแย่งอาหารให้มัน
เออ
อืม
ส่งมาแบบอย่างนี้
อืม
ให้มันส่งมาใบ จริงๆเห็นปะเขาจะเอาไม้เนี่ยดึงเอาเชือกมัดให้มันดึงให้มัน
อ๋อ
โอ
กางออกเพื่อให้มันได้รับแสงใช่
เออเออเออเพราะเหตุนี้ใช่ไหม เพราะให้ต้นเพราะจะให้ต้นมัน
ใช่
อืม
โดนแสง
ใช่เพื่อให้ใบมันได้รับแสง
อืม
ก็จะกางออกมันก็
เราอยู่หันเจ้าต้นหยังแต่ต้นหยังเต็มรถ
ก็ <laughs>
ไม่ก็ เราก็เห็นลูกค้าทำนั่นแหละแต่มันเราไม่ได้แบบนี้ขนาดนั้น
เออ
แต่ก็มันเห็นเขา
เราก็ได้ความรู้จากเขาใช่ไหม
แต่ว่าหลักการมันก็คือหลักการเดียวกัน
อืม
เพราะว่าถ้าใบมันเยอะมันก็จะเป็นเชื้อรานั่นแหละอย่างที่บอกว่ามันจะสุ่มโรค
อืม
ต้น
สุ่ม
ต้นน้อยๆก็ตกแต่งคือกันแมันบ่
ใช่ครับเนี่ยกิ่งมันนะ
อ๋อ ญาติน้ำมันตายเนาะมันก็กำลังอันนั้นเนาะ
เออกำลัง
เห็นต้นน้อย
เอองากำลังงามเลยตีงากำลังออกมา
เออ
อืม
ตี
ต้นน้อยๆก็แต่งอยู่
ก็เริ่มเริ่มแต่งเพราะว่ามันจะเริ่มสะสมเรื่อยๆครับ
อืม
อ่า
ต้นนั่นน่ะออกดอกเลยเด้นั่นแฮงบ่งจักแต่งซ้ำนั่นน่ะ ออกดอกแล้วน่ะลุงบิน
ปล่อยให้มันออก
อืม
มีอะไรนกนกที่แบบ
อืม
เออ
เนี่ยเป็นกิ่งเล็กกิ่งน้อย
กำลังว่าติดท่วงว่าคืองามแต่ของเธอปัจจุบันมันจะตัดออกมันก็เป็นกลางวางเนาะ
เออ
อืม
โอ้ให้มันได้รับแสงทุกมอง
ใช่
อืม
แสดงว่าต่อไปมันเตียวบันไดขึ้น
มันได้รับ
แม่น
แต่งขึ้นล้อกัน
เขาเหยียบได้อยู่บ่เด้อ เหยียบขึ้นต้นก็สิบ่
อย่าได้ขึ้นได้
แต่ว่าเวลาตัดก็คือต้องตัดให้มันชิดๆเลยเด้ออย่างนี้ก็คือไม่
ได้อยู่ดี อ๋อ
โอ้ย
นี่เด้อใช่
แม่นี่แหล้วเป็นผู้เฮ็ดอ่ะ
อ๋อได้ถามว่าแบบนี้ได้ไหมได้เพราะว่าถ้ามันมันเป็นเชื้อราเราจะได้รักษาได้ เนี่ยมันก็จะแห้งไป
เขาก็เอาไอ้ปูนแดงแหละ
เออ
ทา
อืม
ไม่หรอกมันมีมันมีอันนี้อยู่ เราก็มียาคน
ยาฉีด
แต่เราก็ นี่อยู่ ประมาณนี้
โอ้ตัวนี้ปะโอ้แต่งออกแล้วว่าก็งามด้วยล่ะลื่น
เออเป็นบ่
เออคือจังมันติเป็นหมากอย่างเงี้ยแต่งแล้ว
ใช่
เออ
เออ
ประมาณนี้
เป็นจริง
ต้นนี้ก็หลายปีแล้วเด้ล่ะสมพอสิเป็นแล้วเด้นี่เนาะ ต้นเนี่ยจักปีละหึโอ
เพราะว่าเขาที่เขาดูเนี่ยเขาจะดูกิ่งนะดูใหญ่ๆเลย
อันหมูบักลิ้นเรามาอันแม่นี่แม่อันนี้นะ
โอ้ดีกับพร้อมกันนั่นล่ะกับหมู่เรียนออกมาแล้วยังมี
อืม เออนี่ล่ะ
สองสามต้น
ปลูกไว้เหลืออยู่ต้นเดียวนี่ล่ะของบักลิ้นเรามา
ต้นนี้ตัวนี้จังซี่มันมีอยู่ สี่ห้าต้น
ก็เอาออก
แต่ตะกี้ก็มี
ไม่รู้ว่าจะถ่ายรูป
หลายต้นอยู่แล้ว
อืม เขาฮะ
หรือนั่นน้ำเพิ่นไปฉีดฉีดจะ
คือว่าจะถ่ายรูป
บอกเขาไม่ได้เอาลงคือเขาเพราะว่าเดี๋ยวเขานี่เขาสิเพ่งเล็ง
ได้มันตายหมดไหม ว่าบ่ฉีดเลยว่าบ่เห็นเลยก็ต้อง บ่เอา
เอาเหรอ
อืม
บ่โพสต์
แต่ว่าของแม่ลงนี่ได้
<laughs>
อ่าเพอมันเป็นอยู่เฮียนแม่เด้ <laughs> บ่ บ่ได้ไปเอา
บ่ค่อยนั่นหรอก
บ่ได้เอาของเธอมาอันนี้ <laughs> โอ้กิ่งน้อยๆจังซั่นเอาออกเบิดติ ว่ามันสิเอาไว้ถ้าบังแดดบังเงาให้มันผู้ใดความคิดอ่ะ
เออ
เออ เอาออก <laughs> ย้านมันถึกแดด <laughs> อ่าเออ
แห่งดูใหญ่แห่ง แห่งงามว่าติความ
เออ
เออแม่น
คิดเขาอ่ะ
เออผมใหญ่
อันเฮาว่ามันแห่งงาหลายแห่งงามเหมือนนะ
เออเป็นพุ่มๆซะว่าติ
อืม สิเป็นเป็นตะดก อืม
เออ
อันนั้นบ่ถึงเนาะ
ตัดออกมาแล้วญาติมันตายมันไอ้เป็นไอ้นั่น
โอ้บัดนั้นไปเอาอัน นั่นลุงบินมาตัดเด้อทั้งเทิง
เขาก็ซื้อโลด
ติ
อืมซื้อก็
ซื้อ
ถ้าที่ซื้อมาอยู่เนาะไอ้ไอ้ไอ้หมูไอ้เอียงก็หมูตัดงาไผหมูมันเลาะ
ต้องให้น้ำเยอะ
อ๋อ
อือ
ต้องรดน้ำ
อยู่เงี้ยอันนั้น
แม่น
อืม
เพราะว่าสิดีแต่มันก็มีหลายอันคือว่าล่ะ
แต่ว่ามันซื้อสองอันได้แล้วโอ้เธอสั่งแล้วก็เฮาคนละอัน มันสองอันมันสิลด
เออ
อ๋อ
สร้อยมันผสมเกสรครับ
หา
ที่ไหนบ้าเนี่ย
รอก่อนเดี๋ยวรอก่อนใน YouTube
อีกละ
ใช่ไหม
ใน YouTube
อ๋อ
นี่ล่ะที่ที่ที่บ่เฮ็ดก็เลยถามว่า ถ้าเราปล่อยธรรมชาติมันสิติดบ่ซั่นเดะบ่บ่ต้องไปเฮ็ดหยังมันนั่นน่ะเด้ อันนี้
นี่แล้วก็สิคือเฮานี่เฮ็ดนี่แหล้ว
ก็จังซี่เราล่ะบ่ได้กินจักเที่ยแล้วล่ะ
ไปธรรมชาติ
บ่เด้
บ่ค่อยได้กินดอก
กะเฮาสองเฮียนนี่แหล้ว
อา <laughs> ปลูกแต่โดนแล้วบักต้นนั้นจนว่า <laughs> สิเฒ่าข้างโคกแล้วยังบ่ได้กินอยู่
เอาเป็นหน่วยอยู่ซุปีแต่ว่ามันหั้งไอ้รถสิหมด
อ๋อ
เออ
อ๋อมันต้อง
เออเพราะ
ขาดแคลเซียมโบรอน
อืม
ขั้วเหนียวเขาเรียกยาขั้วเหนียวขั้วเหนียวนะ
ต้องใส่แคลเซียมโบรอน
ใช่ไหม อันนี้เขาแบบตาม ตามธรรมชาติ สิว่าตามมีตามเกิดบ่ได้ <laughs> เขาต้องตามธรรมชาติ
จนมีแต่ต้องไปถาม ซุมบ่ฉีดยาซุมบ่นั่น มันเป็นหมากให้บ่ซั่น คือก่อนที่บ่อยากฉีดยาเนี่ย
อืมจ้า
มันมันแพ้
เดี๋ยวเราก็
แล้วก็บ่อยากฉีดนำ
รดน้ำอะไรอย่างนี้
ไม่ฉีดยาได้แต่ต้องใส่ปุ๋ยเหรอ
เออ
เพราะว่าอยากให้ลูกมันติดก็ต้องใส่
แม่น
โบรอน
โอ้
ให้มันยึดก่อนมันไว้
นี่แหละประมาณนี้ เนี่ยเขาจะเอาเชือกเนี่ยดึงไว้ให้มันแบบกลางออก
เออ
อืม
เอาใบไว้เฉพาะปลายประมาณนี้
อืม
โอ
โอ้ตายแท้แล้วติ
้ <laughs>
บ่ตายแท้แต่ต้องหดน้ำเด้คันบ่หดน้ำนี่ตาย
ไม่ตายไม่ตายครับ
ก็ตายแท้ๆ
แท้ๆเลย
เพราะอย่างดอกตัวนี้มันได้อยู่ดอกว่าเปิดน้ำนี่แหละมันก็ไหลลงมานี่แหละ
เออมันก็ซึมมานี่อยู่
เออ
อ่า
หดผักสิก็เดใส่แต่ของบ่ใส่เปียกจักเที่ยดอกว่า
คัน คันอยู่ใกล้ๆคนสิมันมักงามดอก
ประมาณนี้
แม่น
ทุเรียน
อืม
เพราะว่าคนขี้คร้านย่างไปหดน้ำ
เอ
<laughs>
อ
พุ่นแล้ว
มันก็ ต้นนี้มันก็เลยงาม
อยู่พุ่นสามต้นพุ่นเด้บ่แม่นบ่แม่นมีต้นเดียวเด้มันบ่ใหญ่
แขนไปก่อน
<laughs> สองต้นมันแกนเนี่ยขนาดเลยสองต้น
มันนี่ปุ๋ยอันนี้เราใส่อะไรนะ
ตอนที่มันออกลูกนู่น
ออกลูกก่อนออกดอกไม่ต้องใช่ไหม
ให้ตอนนี้เดี๋ยว ใช่เดี๋ยวเราผสมมันให้มันติดลูกก่อนพี่โอ
เนี่ย
นั่นแหละ
อันนั้นเอาดอกเราจะไม่แต่ติด
อืม
ใช่ไปต้นนั้นอีกครับ
ลูก ไปเบิ่ง
ไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่ง พานไปเบิ่งโลดต้นนั่นน่ะ
งานจ้ะ
โอ้ เฮ็ดจังซี่เฮ้ยเดี๋ยวโอ้แหลมแปลกแซ่บเนาะ
เอาไหม เออนี่แหละ รับรอง
นะคำว่าเฮ็ดจังซี่
ยังว่าต่อ
คือเสมอนะครับ
เนี่ยมันเป็นดอกนี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย พวงมะเขือมะเขือพวงแล้วนี่
โอ้ปีมันเป็นเป็นปีไก่นี่อุ้ยดอกดกเพียไปตั้งแต่เพีย
มันเป็นปีกายปีก้อนปีปลายบ่ออก
ยังไงเตรียมอยู่ข้างบนก็มี
ดอกขึ้นไปเบิดเลยเด้อล่ะเนี่ย
เริ่มเริ่มเริ่มออกแล้ว
ใช่ไหม
ปุ๋ยใส่
มันดกคักค่ะ ปีนี้บ่ดกนะ
อัน สมมุติว่ามันเป็นดอกจังซี่เขาก็ตกแต่งอยู่มันได้แม่นบ่
ใช่เพราะว่าจริงๆอ่ะคือ แต่งเพื่อให้มันจริงๆมันไม่ได้สมบูรณ์นะนี่จริงๆใบมันต้องแบบเขียวแบบ
เขียวเออมันบ่มี
ใช่
มันบ่มันบ่พอน้ำเสีย
ปุ๋ยไงบ่ได้ปุ๋ย มันบ่ได้พอปุ๋ย
หาก็พอน้ำ
พอนานอยู่
ทั้งปุ๋ยทั้งน้ำอืม
ไอ้วางสิละหาก็พอน้ำเนี่ย
บ่พอปุ๋ย
ประมาณจักสองอาทิตย์ละมั้งนะเออประมาณสองอาทิตย์
เออ นี่มันโอ้มึงเกิดเดใส่อันนั้นเนี่ยเปียงว่าซั่น
<laughs> พอน้ำมันเดน้ำใจให้กูในเปียงโอ้ว่าซั่นดอก
เออคุณ
อืม
พอนี่ลือออกมาก็เลยนี่มาปุ๊บ
หาดอกเบิ่งสองต้นนั่นน่ะแกน
อันนั้นใส่น้ำ
อืม
<laughs> บ่ถึงน้ำหลายเบิ่งข่อยมาเฮ็ดใจเบิ่งบักไฟข่อยเป็นหน่วยแม่ลุงบิน
บ่ไปเข้า อืม
อันข่อยลกจากอันอันอัน
เพราะว่ามันจะออกแค่ตรงนี้
ใต้ต้นเฮียนเจ้าเนี่ยน่ะข่อยลกมาเด้น่ะปลูกอ่ะ
บ่บ่ต้นหวานมาติ
บ่รู้แล้วว่าต้นไหนหวานน่ะว่าข่อยได้เบี้ยข่อยก็มาโลดแล้วนั่นน่ะเนี่ยสองต้นสาม
มันไม่แต่งเยอะโอ้
โอ
ต้นน่ะแม่นเบิดน่ะ
้
ข่อยปลูกไว้หลาย
เพราะว่า
มันสิเหลือแต่ดอก
ต้นอยู่
ถ้าเราแต่งปุ๊บมันจะไปออกที่ยอดอีพวกนี้จะร่วง
ต้องให้หน้ามัน
ใช่
หืม
อ๋อ
ก็เริ่มให้น้ำเลยเนี่ย
อืม
ต้องให้น้ำเออ
เรื่อยๆไม่ไม่แต่งเยอะเพราะว่ามันอันนี้อยู่ใบมัน
คันคัน
ใบมันเขาเรียกว่าใบ
ใบมันน้อยอยู่
ใช่จริงๆมันต้องใบเยอะเพราะว่าเขาเขาเรียกว่าใบเทสลาดไหมใบ
อ๋อ
ประมาณเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะออกมาเนี่ยอันเนี้ยคือมันจะสะสมอาหาร
อืม
อืม เดี๋ยวถ้าเรา อันนี้แต่งมันเยอะเดี๋ยวมันจะแตกใบยอดอ่อนแล้วอีพวกนี้จะรูด
อ๋อ
อ
อ๋อ
เออื
อ๋อ
ม
ใช่
โอ้มัน
เพราะถ้าเกิดแต่งเยอะเออพอพอมันแตกยอดอ่อนมันก็จะไปเลี้ยงตรงนั้นใช่ไหม
ใช่ แต่ว่าต้นนั้นน่ะได้เพราะว่ามัน
มันยังไม่เป็น
ยังไม่ออก
ใช่มันยังไม่เป็นเราก็ให้มันแตกมาอีกรอบนึงต่อไปมันอาจจะ
แสดงว่าจัง ทำไมมันเป็นจังซี่แล้วเขาใส่ปุ๋ยได้บ่เนี่ย
ใช้ได้เลยเพราะว่ามันยัง
ได้ครับ
ใส่ปุ๋ย
ไม่ครับ
ต้องใส่ได้ต้องใส่เลยครับ
ต้องใส่เลย
มันต้องใส่
สูตรเสมอเด้อ
อ๋อใส่ปุ๋ยแล้วบัดนี้พอใส่
สูตรเสมอ
สักโล
ปุ๋ยแล้วมัน
ว่าซั่น
นึง
ออกใบนำเด้บัดนี้ บ่เป็นหยังใส่ปุ๋ยแล้วมันออกใบนำไปเป็นบ่
อะไรนะครับ ใส่ปุ๋ย ต้องเริ่ม ตัวหน้าน้อยๆ
ฮะ
เออตัวอันนี้ใส่ได้
ตัวไหน
ตัวนี้แหละ อีสูตรนี้แหละที่เอามาให้
อ๋อ
เพราะตัวหน้ามันน้อยมันจะไปกดไม่ให้ใบมันแตกมันจะออก เน้นดอกเน้นลูกมันทีนี้
อ๋อ
ให้สูตรหน้าหน่อยๆ
เออ
ใช่
เพราะ
อืม
เหมือนแปดยี่สี่อย่างนี้นะ
สูตรหน้ามันคือเลขต้นนะ
เออ
แปดยี่สี่ยี่สี่อย่างเงี้ย
อืม
อ๋อ
ใช่
โหนี่คือว่าสูตรหนาก็คือ
สูตรสูตรสูตรน
ใช่
มันจะมีสามตัว
ะสูตรสูตรนะ
ใช่
ใช่ไหม
เออสูตรสาม
ถ้าสามตัวเนี่ยคือ
ตัวหน้าคือ
ตัว
ตัวหน้าคือโอ้
ต้น อืม
โอ้อันนี้เอา
อ๋อ
กลางคือ
เอาสูตร
ที่อันที่
ดอก
ตัวกลางคือดอก
เขาเขียน อันนี้เขาเป็นเป็นสูตรสูตรนี่คือบ่รู้ดอก
เอา บ่เอาชุด
ใช่ตัว
หน้า
ว่าตัวหนา
หน้าต้น
คือต้น
คือหยังตัวกลางคือหยัง
หน้าคือต้นกลางคือดอก
โอ้
ท้ายเอาผลผลิต
แล้วก็ไอ้ตัวสุดท้ายคือผล
เออ
ผลผลิต
ผลผลิต
ต้นดอกผล
ใช่
ใช่
อ๋อถ้าเราไม่เน้นต้นเขาก็ต้องเอาต้นนาน้อยๆ
ใช่
ใช่
เลขต้นนาน้อย
ใช่เพราะว่าถ้าอย่างเงี้ยถ้าเอาตัวหน้ามาปุ๊บมันก็จะแตกใบยอดอ่อนยังไงเพราะตัวหน้ามัน
มันก็จะสละ
ๆเออ
มันอัน
หน่วย
โอ
นี้ใช่มันก็จะส้ลัดลูกมัน
ไม่ค่อยรู้เรื่องได้เรื่องปุ๋ยนี่ก็ได้
ฟังเลย
สิรู้จังไดเนาะ
ว่าไทยตะปุยหัวตะที่เริ่มใส่มือนี่ได้เลย หัวตั้งแต่
ไปซื้อมาเมื่อวานเนี่ยว่าเตี้ย
สูตรอะไร
เออ
สูตรสูตรอย่าง
ลุงบินไปซื้อสูตรยัง
สูตรยังครับ
ผมถามว่าสูตรหยังมันว่ามันมันมันบ่ใส่สูตรมันว่าไอ้เอ่อมัน มันเป็นยังไง
ตัวหนูต่ำๆแปดยี่สี่
ผม
ข่อยข่อยเห็นมันออกซ้อมดอกได้น่ะลุงบินข่อยเลยบอกเขาว่าเอาน้ำใส่น่ะมันเลยมันเลยติดหมาก
อืม
ข่อยย่านมันบ่ติดตอนมันออกดอกที่แรกแรกๆน่ะ
ถ้าถ้ามันแห้งหลายมันมันมันติดมันก็บ่สมบูรณ์ด้วย
อ๋อนั่นอันนั้นก็ใส่ได้นะพี่โอ๊ค
อืม
เอามาใส่
ตอนนั้น
ข่อยย่านมันบ่สมบูรณ์น่ะ
ต้นนั้น
ตามจริงมันต้องไอ้นี่
อีกที นั่นน่ะ
มันต้องตัด
เนี่ยเอาเอาเอาใส่ได้บ่เนี่ยบักไฟอ่ะ
ใส่ได้เดี๋ยวรับรอง
ย้อนสีข้าง
อืมเนี่ย
ข้างที่ไหน
บุบ
ย่านหมากมันบ่อันอันตรง
มันเป็นเขียว
บักดูแม่มาตัดแม่มาฟันเอามีดได้ล่ะฟันจุบๆเอาเลยเด้อน่ะ มันผมมันนี่ก็นี่ว่าหั่นน่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยอันนี้รอมันติดก่อนรอช่วงนี้ เดี๋ยวพออันนี้เขาเรียกว่ามะเขือพวงก็คือมันจะเม็ดเล็กๆเดี๋ยวพอมะเขือพวงปุ๊บก็เริ่ม ดอกบานดอกบานหลังจากนั้นก็คือ
ของบ่มีสูตรเด้
เอา
มีเด้อ
ปุ๋ยเทือน
อืม
อ๋อเด้อ
ปุ๋ยเทียนยี่ห้อหยังล่ะ
ต้องมีสูตร
อัน
มันต้องมีสูตรเด้พ่อ
เด้อ ถ้าไม่มีสูตรไม่มีไม่ใช่ปุ๋ยเด้อ
บ่มีสูตรไม่ใช่ปุ๋ย
เออเขาบ่ใส่สูตรพะนะครับ
<laughs> ผู้ขาย
โอ้ใครอะไร
ถ้าบ่ใช่สูตรไม่ใช่ปุ๋ย
อืม
เอาลอกเอาเด้อ
ป้าแปดร้อยตัวเองไม่มีสูตรด้วย
แปดร้อยห้าสิบ
โอ้ย
ห้าสิบอีกพู้นแล้ว
เนี่ยอันนี้จะแต่งให้แสงมันเข้า
นี่นี่นี่เออเขาซื้อซื้อปุ๋ยอย่างเดียวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่
จ้าวันนี้ก็ขอปิดชื่อครับว่า ชื่อปุ๋ยเพิ่นเนาะจ้ะเนาะปิดไว้ค่ะยายน้องก็บ่สามารถที่จะเปิดให้ได้ยินได้เนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆจ๋าจ้าแล้วก็เบิ่ง ไปนำกันเนาะจ้ะเบิ่งไปนำกันนะจ้ะอ่า จ้าแล้วก็ฟังฟังการคุยสนทนาไปนำกันจ้า
ไม่ใช่ปุ๋ย
ถ้าเป็นปรับปรุงดิน
อืม
เป็นธาตุเป็นนะ
อืม
ไม่ใช่ปุ๋ยครับ
นี่ใส่ใส่แล้วมันไอ้
ธาตุอาหารเฉยๆใช่ไหม
เหมือนโอแท็กเราน่ะสามร้อยห้าสิบ
อ๋อสามร้อย
อืม
สามร้อยแปดสิบ
ห้าสิบ
อันนี้แปดร้อยห้าสิบนี่
แม่น่ะลูกบิน
พอดู อยู่บ้านบอก
ซื้อมาหมดก้อนนี่ได้น่ะหัวตะไส้เดียว
ร้านนี้แหละร้านนี้แหละร้านที่
เนี่ยร้านนี้ร้านนี้
ที่น้องเห็นนั่นแหละ
ปุ๋ยเคมีธาตุ
ที่ต่อเห็นนี่แหละร้านนี้แหละ
อาหารรองตาเอเวอเรสต์
รอเสริมเห็นไหม
เออ
เออนั่นแหละ
ก็ร้านนี้จะเป็นเอเวอเรสต์เออใช่
มันบ่มีสูตรไหม
มันไม่มีสูตรตัวเอง
มันไม่มีสูตรเพราะว่ามันคือธาตุอาหาร
เขาว่าใส่
เออ
มันเป็นปุ๋ยรองพื้น
เวลา
ปุ๋ยปุ๋ย
ศูนย์โอแทค
เออมัน
จ้าเพื่อนๆจ๋ามาถึงตรงนี้แล้วยายน้องก็จะขอ
ปรับปรุงดิน สามร้อยห้าสิบกระสอบนี่อันนี้แปดร้อยห้า
ขอบคุณเพื่อนๆด้วยจ้ะเด้อขอขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟด้วยจ้า
ซื้อมาบอก ได้สองมื้อนี่ล่ะหัวตะไส้
ที่มาเป็นกำลังมกกำลังใจแก่ยายน้องภายใน
ใส่มื้อนี้ก็ยังว่าเขาไปใส่หัวตะออกมาเลยโอ้แม่หลาย
มื้อนี้วันนี้ หรือทุกมื้อที่ผ่านมาแล้วก็ผู้ที่เพิ่นจะมาเบิ่งย้อนหลังให้เนาะจ้ะเนาะ
นี่ละ
กะยายน้องก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเพื่อนๆจ้า
ก็ยังว่าถามเขา
ค่ะสำหรับมื้อนี้ยายน้องก็จะขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้เนาะจ้ะเนาะ
ก็เลยถามเขา
คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่จ้า
คือบ่มีสูตร
สำหรับคลิปนี้ยายน้องก็สิขอกล่าวคำว่า
บ่มีสูตรเขาใส่นี่เลยเขาใส่นาทุเรียน
สวัสดีเด้อจ้าเพื่อนๆจ้า
เอาบ่เราคุณ
สวัสดีจ้าเขาต้องการไปปรึกษาเขาก็เลยตอบให้ง่ายๆเลย
เอาบ่พนะคุณ <laughs>
ได้ขายพร้อม
แล้วเผอิญเขาก็บ่ค่อยรู้เรื่อง